จ้าเอ๋ทุกคน รู้ยังว่าอยู่ไหน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะกี้ดูก่อนนะว่ากี้ยืนตรงนี้ได้ป่ะนะ <laughs> ยังแย่ยักยันเดี๋ยวตกโคมลงไปนะคะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้กี้อยู่ที่ป้อมเพชร แน่ร้อนไหมล่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบเที่ยงเที่ยงกว่านะคะ แดดกำลังแบบ จัดเต็มนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ที่จะมายืนถ่ายอยู่แค่แป๊บๆเดียวทุกคนเห็นไหมเรือวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ คือช่วงนี้นะคะ ทุกคนถึงแม้ว่ามันจะเป็นฤดูช่วงที่น้ำมันมันไม่ใช่น้ำหลากนะคะ อย่างที่กี้เคยพูดไปเสมอแล้วว่า เอ่อ Ayutthaya เองเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ปัจจุบันนี้มันมีในส่วนของแม่น้ำธรรมชาติล้อมเกาะไปหมดเลยนะคะกี้เคยพูดเรื่องนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วก็มีหลายๆคนเข้ามาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นกลมบล็อกแบบนี้มาตั้งแต่แรกก็ถูกค่ะ มันไม่ได้กลมบล็อกมันตั้งแต่แรกหรอกนะคะ คือแต่เดิมเนี่ยมันก็คือมีเจ้าพระยาใช่ไหมคะ แล้วก็ป่าสักแล้วก็ลพบุรีล้อมเกาะมันอยู่นี่แหละ แต่ถามว่ามันถึงขนาดว่ามันล้อมกลมบล็อกอย่างทุกวันนี้สามารถที่จะแบบว่านั่งเรือรอบเกาะ around the world อย่างเงี้ยได้ไหมเมื่อก่อนมันก็คงจะไม่ได้ได้แบบนี้ แต่นี่ว่าพอปัจจุบันเนี่ยนะเนื่องเนื่องจากว่าระยะเวลามันผ่านไปหลายร้อยปีแล้วถูกไหมคะ มันก็มีการแบบจัดการในเรื่องของเอ่อเส้นทางเดินน้ำนะคะ อย่างปัจจุบันเนี้ยทางด้านฝั่งเกาะเมืองทางด้านเหนือเนี่ย หลายคนไม่รู้แล้วนะคะ ว่ามันเป็นแม่น้ำลพบุรี เขาเรียกคลองเมืองไปหมดแล้วนึกภาพออกใช่ปะอ่าทางฝั่งทางด้านตะวันออกเนี่ยเขาก็เรียกว่าแม่น้ำป่าสัก ไอ้ตรงคอคือคลองคูขือหน้าเนี่ยขุดสมัยสมเด็จพระมหา จักรพรรดิเนี่ยใช่ไหมเขาก็เรียกว่าเป็นแม่น้ำป่าสักไปซะละณปัจจุบันนี้ถูกไหมคะแต่บางคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะถึงจะรู้ว่าจุดนั้นน่ะมันคือคลองคูขือหน้าไอ้ส่วนตรงที่กี้ยืนอยู่ตรงนี้ข้างหลังเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือเจ้าพระยานะคะเจ้าพระยาเส้นนี้ก็คือเส้นที่วิ่งมาจากทางด้านตะวันตกของเกาะเมืองถูกไหมคะเลาะมาเรื่อยๆมาบรรจบกันที่ตรงนี้ไอ้ส่วนทางด้านนู้นก็คือนู่นป่าสักนะคะมาจากด้านตะวันออกก็มาประจบกันที่ป้อมเพชรตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยรวมตัวกันถึงตรงนี้เป็นสามแยกเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคนวิ่งตรงสู่กรุงเทพมหานครทุกคนตามสะพานตรงนั้นได้ไหม นั่นน่ะสะพานนู้นน่ะอันนั้นน่ะคือสะพานข้ามที่มันไปบางปะอินได้วันนั้นที่กี้ไปวัดโปรดสัตว์อ่ะกี้ก็ไปข้ามสะพานนั้นแหละเพราะว่ากี้ก็ไม่ได้เข้ามาในเกาะเมืองใช่ไหมคะออกทางเส้นวรเชษฐ์นะคะแล้วก็วิ่งตรงไปมันจะต้องไปข้ามสะพานตรงนั้นไอ้ฝั่งกันเนี้ยนะคะฝั่งตรงข้ามฝั่งเนี้ยมันมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่า Good View นะคะแล้วพอวิ่งตรงไปเนี่ยมันก็จะผ่านวัดโปรดสัตว์ขึ้นไปก็จะไป วัดชุมพลนิกายารามใช่ไหมไอ้ที่กี้พาทุกคนเลี้ยวขวาไปอ่ะเสร็จแล้วก็จะไปวัดนิเวศแล้วก็พระราชวังบางปะอินอะไรก็ว่ากันไปนะคะอันนี้คือเส้นทางเดินน้ำนะคะอย่างที่บอกว่าเวลาที่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไล่ย้อนกลับมาตรงนี้พออยู่ตรงนี้ก็ย้อนกลับไปตรงนู้นนึกภาพออกไหมเออป้อมเพชรค่ะทุกคนนี่ตอนนี้กี้ยืนอยู่ตรงจุดที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิวคือไอ้จุดที่มันยื่นออกมาจากบริเวณทางด้านรอยเอ่อขอบของตัวป้อมเห็นไหมแล้วตรงนี้มันคือจุดที่มันยื่นออกมาหน่อยหนึ่งเนี่ยยื่นยื่นออกมาตรงเนี้ยนะคะประมาณนี้ก็สามารถมาถ่ายภาพตรงนี้ได้แต่อย่างที่บอกนะคะว่า ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ยิงโยยิงหยกไปหัวทิ่มลงไปเนี่ยโอ้โหงานงามไส้นะคะ ถึงว่าน้ำมันจะไม่ใช่น้ำหลาก แต่ว่าถ้าว่ายน้ำไม่เป็นแถวนี้มันเป็นน้ำวนอยู่นะคะ ประมาณนี้ คือจริงๆป้อมเพชรเนี่ยคงไม่พูดเรื่องราวต่างๆแล้วล่ะ นะคะ เพราะว่าเราผ่านการคุยเรื่องประวัติศาสตร์ <laughs> Ayutthaya กันที่บริเวณป้อมเพชรแห่งนี้มามากแล้วพอดีวันนี้กี้เขามาทำธุระในตัวเมืองมาจ่ายค่าโทรศัพท์เออมาทำธุระมาทำอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยก็เลยเอ๊ะไปไหนดีไปไหนดีนะคะ ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากไปในที่ที่แบบว่าแออัดหรือคนไปรวมตัวกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือบางที่ที่มันแบบเสียงดังไม่ได้ ก็เลยมาป้อมเพชรนะคะ เมื่อเร็วนี้อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาเพิ่งจะจัดงานดนตรียามเย็นกันไปที่นี่นะคะ น่าจะเป็นบริเวณจุดทางด้านนู้นหรือเปล่าไม่รู้มันมีเวทีอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ เขาจะมีงานอะไรนะดริปกาแฟนะคะ ทุกๆต้นทุกๆทุกๆต้นเดือนใช่ไหมเออที่บริเวณป้อมเพชรแห่งนี้เหมือนกัน เห็นเขามาจัดตรงจัดเต็นท์อะไรกันเต็มเลย งานดริปกาแฟ เคยมีคนชวนกี้มาด้วยนะ <laughs> เอาด้วยใจแบบโอ้โหกล้ามาไหมเนี่ยกูอะไรกันก็บอกว่ามาได้ค่ะมาได้นะคะเขาก็อยากให้คนมาอยู่แล้ว อันนั้นคือวัดพนัญเชิงนะคะวัดพนัญเชิงประดิษฐานหลวงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของ Ayutthaya เรานะคะ อายุหลายร้อยปีอะนะคะ ก็คือเอ่อซัมปะกงนะคะที่ชาวจีนเรียกพระพุทธไตรรัตนนายกเป็นชื่อที่ รัชกาลที่สี่ท่านพระราชทานนามให้ใหม่ให้กับหลวงพ่อโตแห่งวัดพนัญเชิงแห่งนี้ของเรานะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเดือนเมษาจะมีงานสมโภชหลวงพ่อโตครบเจ็ดร้อยปีนะคะ เพราะว่ากี้เพิ่งเข้าไปมาเมื่อ ช่วงตรุษจีน ที่กี้บอกว่าเขากำลังมาทำความสะอาดองค์พระกันแบบโอ้โหสวยงามอร่ามจิตนะคะ ก็เขาจะมีงานใหญ่ก็คืองานสมโภชหลวงพ่อโตเจ็ดร้อยปีที่วัดพนัญเชิงแห่งนี้เรียนเชิญทุกคนด้วยนะคะที่มีจิตศรัทธานะคะ